ถ่ายไปถ่ายมาก็ข้อมูลเต็มนะก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะก็โทรศัพท์ที่ที่ มันอ่าข้อมูลเต็มนะขอกินข้าวแป๊บนึงนะคะขอ เดี๋ยวค่อยจะมาเดินถ่ายต่อ <laughs> พอถ่ายนี่ก็ แต่ตรงนี้มันไม่มีที่นั่งนะคะต้องไปที่ศูนย์อาหารนะคะเดี๋ยวพี่ทิพย์ จะกลับมาถ่ายต่อนะคะอันนี้ก็เป็นหมูนะคะ นี่นะคะเป็นอ่าบรรยากาศของโซนอาหารนะคะ ศูนย์อาหาร เนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศศูนย์อาหารนะคะพี่ทิพย์จะเดินเร็วนิดนึงนะ ไปกินข้าวแป๊บนึงก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเดินต่อหิวข้าวแล้ว คงจะกินข้าวราดแกง ข้าวราดแกงนะคะของกินนี่ขนมหวานนะคะ ขนมหวาน ส่วนอันนี้ข้าวราดแกงนะคงจะกิน หาจะจุดกินข้าวราดแกง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะคะเดี๋ยวขอแป๊บนึง โอ้โหน่าทานแล้ว มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะคะกับพี่ทิพย์พี่ทิพย์ทานข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเดินต่อ ข้าวเช้านะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อันนี้พะแนงหมูนะคะเพื่อนๆ พะแนงหมูกับผัด อ่าผัดเผ็ดปลาดุก อร่อยดีค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็พี่ทิพย์กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาเดินนะคะ พี่ทิพย์ทานข้าว ราดแกงร้านนี้นะ มันยังไม่ได้ซื้อน้ำอันนู้นอันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบของร้าน อ่าศูนย์อาหารนะศูนย์อาหาร นะคะโดยรอบนะคะ อันนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือปลากระพงนะคะ เมื่อกี้ที่เห็นนะคะเห็นในกินไปแล้วเนาะกินข้าวไปแล้วกินแล้วไปดูกันต่อไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแถวนี้เนาะ ก็มีทุกอย่างนะคะข้าวหน้าเป็ดนะคะ ก็ แวะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยก็อุดหนุน คนไทยด้วยกันนะคะ ตอนนี้มันเงียบเนาะเงียบเหงา อันนี้ก็ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวข้าวอะไรก็น้อย ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะกรอบนะคะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวผักหวานนะคะ พอใครยังไม่เคยทานก็ลองมาทานดูนะคะก๋วยเตี๋ยวผักหวานว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ของกินของฝากนะคะในนี้ก็กะหรี่พับนะคะ ของฝากนะคะ เป็นถุงๆไปเลยนะคะ ก็ ในผลไม้นะคะลองกอง ลองกองกระเทียมขายรวมกัน <laughs> ขาหมูให้หน่อยนะ ข้าวขาหมูนะคะข้าวอาหารข้าวจาน ข้าวราดแกง ก็เขาจะขายกันในอย่างนี้อันนี้เป็นศูนย์อาหารมานั่งทานกันได้นะคะก็ มีเยอะแยะมากมายค่ะหอยทอดก็มีนะคะเนี่ยหอยทอดทำสดๆนะคะ อ่า ใครชอบกินหอยทอดก็นี่เลยผัดไทยหอยทอดนะคะ ข้างจะสงสัยว่าถ่ายทำไม เนาะ ก็ถ่ายไปอย่างนี้แหละค่ะถ่ายเรื่อยเปื่อยเพราะคนมันถ่ายเรื่อยเปื่อยก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยเนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ปลาถูกปลาดุกโอ้โห ใครที่อยู่ต่างแดนอยากกินสะเดาสั่งมาได้เลย ค่ะ ก็ขายไม่แพงนะคะชุดละห้าสิบห้าบาทนี่ถือว่าไม่แพง สั่งมาได้นะคะอยู่ต่างแดนนะสั่งสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ ก็ จะพากันไปเดินต่อนะคะเดินต่ออิ่มแล้วนะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วทำงานนะคะ เนี่ยอู้นะคะอู้งานไม่ได้นะอู้งานอดอ่ะ รายได้ด้วยข้าวอู้งานอดอันนี้ก็เป็นของทอดนะคะ เป็นข้าวตังนะคะเพื่อนๆอันนี้ข้าวตัง นะคะ เขาทอดกันสดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยังไม่ทอดนะให้เอาไปทอดขายได้นะคะ เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะถุงอันนี้เขาขายถุงละหกสิบถึงร้อยบาทนะคะ ก็ตลาดอตกก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็นของที่ มีหลากหลายนะคะเรือนขนมไทยก็มีนะคะ ขายทุกอย่างนะคะ จะเป็นทุเรียนนะคะทุเรียน ทุเรียนนะคะมาดูได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ว่าราคาจะสักประมาณไหน นะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆนะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะคะแล้วก็แพ็คละห้าร้อยบาทนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เป็นขนม เนี่ยนะคะชุดละห้าสิบบาทนะคะก็มีอันนี้ก็น้ำดื่มนะคะน้ำผลไม้รวม ด้านหลังโน้นก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะ ผลไม้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ผลไม้ก็จะมีทุกอย่างนะคะ น่าทานมากๆนะ นะสองฝากฝั่ง ตรงนี้ก็จะมีจุดให้นั่งพักนะคะมีเก้าอี้มีอะไรให้นั่งพัก เหนือก็พักนะทุทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่ก็ขนมแห้งๆนะคะทุเรียนกรอบอะไรเงี้ย ก้านยาวนะคะ ขีดละสองร้อยนะคะ <laughs> สนใจก็มาได้นะคะ นี่ก็ขับมะม่วงนะคะมะม่วงเพื่อนๆ อันนี้ยังมีอกร่องให้ทานด้วยนะคะที่นี่นะคะก็มาดูนะคะ นี่ค่ะมะม่วงอกร่องนะคะ ค่ะ อันนี้คือมะม่วงอกร่องนะคะ ก็ยังมีมะม่วงอกร่องไว้ให้คนไทยด้วยกันได้ทานนะคะก็มาหาจับจ่ายใช้สอยนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้แล้วก็มะม่วงหลายสายพันธุ์นะคะเนี่ย หาชนกหรืออะไรน้ำดอกไม้นะคะไซส์ยักษ์ไซส์ใหญ่นะคะ ก็ สุกแล้วนะคะนี่เป็นมะม่วงสุก ก็นี่มันสั่นนะคะสั่น เนาะ มันก็สั่นจริงๆแหละ นี่ก็มะม่วงเหมือนกันค่ะร้านโซนก็จะเป็นมะม่วง ส้มนะคะส้มเช้งอะไรก็มีขายนะคะ นะคะ ทางด้านโน้นนะคะนั่นนะส้มเช้งนะคะ มันมีลำไยนะคะลองกองนะ เนี่ยค่ะก็ ทั่วไปนะคะอันนั้นก็จะเป็นกะปินะคะกะปิ กะปิ ปิน้ำปลาเฮ้ โอ้หนูน้อย อันนี้ก็ ของฝากนะคะของแห้งของฝาก ผลไม้แห้งนะคะก็ มีทุกอย่างนะคะ ก็ เดินต่อนะคะเดินต่อเหมือนเดิมนะคะก็มีทุกอย่างนะคะ ที่จะทำคลิปที่ไม่ไม่ไม่บรรยายแต่ก็คือ พอไม่บรรยายปุ๊บนะคะระบบตรวจสอบมันก็จะ ไม่ค่อยให้ผ่านนะ <laughs> เหมือนกับโดนคิดว่าเราไปก๊อปใครเข้ามานะ อันนี้ปลาสลิดนะคะเพื่อนๆนะคะตัวไปเองเลย ปลาสลิดนะคะอันนี้ก็เป็น ปลาแห้งทะเลนะคะปลาแห้งทะเล ของทะเลนะคะ แล้วก็ แล้วก็ส้มโอนะคะส้มโอแต่ทุเรียนเขาไม่มีนะคะ ทุเรียนไม่มีมีแต่ป้ายไว้เฉยนะ นี่ก็มีทั้งนั้นนะคะกุ้ง มีทุกอย่าง